สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม มื้อนี้ลุงแอร์บ้านนาพาลงโขงเลยครับผมพาลงโขง อยากเสียงดังจังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่า ไม้นี่ก็อยู่ใกล้ เครื่องดูดทรายครับผม อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นดูดทรายได้เสียงดังแน่ กับบ่ได้ถ่ายบ่ได้เปิดคลิปครับผม เพราะว่าบ่บ่คิดว่าปลากินเบ็ดมันน้ำมันขึ้นหลายครับผมนี่ น้ำขึ้นหลายครับ เหลือน้อยเดียวครับ เหลือน้อยเดียวผมนั่งริมฝั่ง ครับ ปลาตัวแรกผมใส่เหยื่อมันนี่ผมใส่เหยื่อ เสื้อหมักเหยื่อหมักนะครับเด้อเหยื่อหมักสูตรเหยื่อหมักของผมเอง ครับ ตัวนี้ก็ เฮ็ดเองครับผม ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำวิธีเฮ็ด เหยื่อ ตกปลาย้อนปลา พวกปลาหนังครับผม ครับ ไม่ได้เปิดคลิปเอาบ่คิดว่าปลากินไปครับ ตัวแรกเอาขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับเป็นปลา เป็น บ้านผมเอิ้นว่าปลาเคิง เพิ่นพาเอิ้นว่าปลาเคิงหางแดงครับผม ใส่สวยๆครับนี่ ครับมันเป็น ปลาเคิงครับผมปลาเคิงเด้อ กินเหยื่อหมักครับผมกินเหยื่อหมัก นี่ครับเหยื่อ ยังไม่ได้ปลดปลาเลย บ่คิดว่าน้ำขึ้นน้ำอยากขุ่นแน่ครับบ่คิดว่าปลามันจะกินเบ็ด ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอน ลงมา ครับ เดี๋ยวผมขอปลดปลาครับ ปลาตัวแรกครับผม นี่ครับหมายคือเก่าครับผมหมาย บ่ได้มาโดดแล้วครับผมหมาย แถวหมายเก่า นี่ครับ นี่ครับต้นผมนั่งติดต้นไม้ครับอาศัยร่มแน่เพราะว่าแดดร้อนหลาย ครับเดี๋ยวผมขอปลดปลากันนะครับผม ตัวแรกครับผมมาแล้วมาแล้ว ครับตัวแรก เดี๋ยวมาคอยติดตามครับว่า ลุงแอร์จะได้ปลา จักโตมื้อนี้ ครับสิปลาน้ำโขงเฮาตกปลาแม่น้ำโขงครับผม ปลาเคิงครับผมใส่สวยๆ ครับ คอยติดตามครับผม ครับ ใส่สวยๆเลยครับผม ปลาเคิงหางแดงครับผม ครับ บ่รู้ว่าหม่องอื่นจะเอิ้นว่าจั่งใดนะครับแถวบ้านผมเอิ้นว่าปลาเคิงหางแดงครับผม ใส่งามๆเลย ครับคอยติดตามครับผมเก็บปลากัน ครับ มื้อนี้ผมใส่ ผมใส่เบ็ดเบอร์เก้านะครับเด้อ ใส่เบ็ดเบอร์เก้าสายหน้าก็เบอร์ ศูนย์จุดสองห้า สาย สายลอกกับเบอร์ ศูนย์จุดสองห้า ครับผม ครับ วันนี้ผมก็ใส่ตะกั่วเป็นตะกั่ว ลูกเบาครับ ตะกั่วลูกเบาเป็นตะกั่ว นี่ผมจะเบิ่งตะกั่วครับผม ผมใส่ตะกั่วลูกเบา นี่ครับปลิวไปกับน้ำครับผม แต่ว่าเพราะว่าอาศัยว่าปลาย้อนมันกินเนี่ยแล้วก็ปลา ถ้าไหลไหลกับฟังก็เป็นปลาพวกปลาเคิงครับผม พวกมันมักแอบซ่อนอยู่แถวน้ำก้อนหิน ครับ ส่วนเหยื่อนี่วิธีพันเหยื่อนะครับ วิธีพันเหยื่อของผม อันนี้ครับไม้เหล็กพันเหยื่อครับผม เป็น ไม้แขนผาครับดัดแปลงเอา ครับเอามาก่อใส่ดวงเบ็ดจังซี่ครับผม เอามาก่อดวงเบ็ดจังซี่ แล้วก็ ส่วนเหยื่อนี่ผมพันเหยื่อผม ผมใส่นี่ครับ แนว อ่าคีบน้ำแข็ง ครับผมผมก็จับสิพัน มันแบบถ้าเฮ็ดแบบนี้มัน เหยื่อมันบ่ติดมือครับมันบ่มีกลิ่นติดมือ ครับ นี่ครับผมพันแล้วละ นี่ครับผมพันเรียบร้อยแล้ว ผมก็ปล่อยจังซี่ ครับมันจะบ่ติดมือครับแบบนี้ มันกินจะบ่ติดมือ เอามาดูกันครับผม เอาจะได้ตัวอีกบ่เพราะว่า ตัวที่สอง ครับ ตีไปแล้วครับผม มาเบิ่งว่ารุ่นตัวที่สองเขาจะได้ตัวบ่ นี่ครับ ตีไปแล้วครับผม ก็คอยติดตามชมว่าจะมีตัว ปลายังจะไม่กินอีก ส่วน ส่วนมาก เหยื่อหมักผมนี่สามารถตกปลากดพวกปลาหนังได้ครับผมปลาหนัง ปลาหนังปลาย้อน ครับเหยื่อสูตรนี้ ครับ ตีไปแล้วครับผม น้ำไหลแห้งครับผม เราต้องคำนวณว่า หาหมายที่น้ำไหลบ่แห้งแล้วก็ไหลวน เพราะว่าป่าส่วนมากมันจะมาอยู่พัก อยู่แถวน้ำน้ำวนครับผม ปลาตีปลาน้ำโขงเขาต้องเบิ่งหมายพร้อม ครับก็คอยติดตามชมครับว่าจะได้โตบ่ มอง ตั้งกล้องกับบ่ค่อยดีนะครับเด้อก็ขออภัยนะถ้ามุมมองอาจจะบ่ดี ก็ขออภัยน้ำครับผม เบ็ดโกงแล้วครับนี่ เอาละครับเอาละเอาละเอาละครับเอาละเอาละ วัดละครับผม โอ้บ่อยู่ครับบ่อยู่ ปลายเบ็ดกระดิก ปลายหยังบุครับนี่ ปลาหยังบุครับปลายเบ็ดกระดิก กระดิกแห้งครับผม ถ้าเป็นปลาย้อนมันจะบ่กินแห้งสิ นี่ครับผม ปลายเบ็ด อ่ะคอยติดตามครับผมเดี๋ยว ไทย ไปเบิ่งตอนได้โตครับผม ครับ ปลา กินเบ็ดซ่าครับวันนี้ เพราะว่าน้ำขึ้นหลาย ก็ได้ตัวเดียวอยู่ครับผมกับตัวหนึ่งมันดึงซิดบ่ติดครับ ครับกับเบิ่ง บรรยากาศนะครับผม น้ำขึ้นหลายคัก แม่น้ำโขง บางถามว่าสองสามมื้อที่ผ่านมานี่ มันว่าน้ำขึ้นหลายกว่านี้ซั่นแต่ว่านี่น้ำลงแน่นิดนึง แต่น้ำออกเป็นสีแดงครับผมออกสีแดงแน่น้ำบ่ใส ก็บ่รู้ว่าจะมีโตอีกบ่ครับผม คันบ่มีโตก็ย้ายหม่องนะครับเนาะ ย้ายหม่องไปเบิ่งอีก ครับบรรยากาศ น้ำขึ้นหลายครับผม ก็คอยติดตามเบิ่งครับว่า จะมีโตบ่คันบ่มีโตก็ พาพี่น้องย้ายหม่องแล้วครับนี่ ได้ปลาเคิงมาตัวหนึ่งกับ ดึงบ่ติด <laughs> ดึงบ่ติดครับ ซิดบ่ติด เพราะว่าถ้าปลากินเบ็ดต้อง ต้องรีบรีบเอาขึ้นนะครับเพราะว่าหินเลาะฝั่ง หินภูเขาเพิ่นมาถมกันตะลิ่งพัง ต้องเอาขึ้นบ่ซั้นมันแล่นเข้าไปซ่อนในก้นหินแล้วเรียบร้อยเลยครับ ก็รอติดตามครับผม ว่าจะมีโตให้ท่านผู้ชมชมอีกบ่ ครับ ครับย้ายหมายแล้วครับผม ปลาบ่กินเลย ย้ายย้ำมาอีกจังหน่อยนึง หมายเก่าอยู่พุ่นครับผม อันนี้ย้ายยับมาอีกหน่อยนึง หมายไม้หมานปลาย้อนครับผม แต่ว่าหัวจะมีตัววะ น้ำมันขึ้น เดี๋ยวค่อยติดตามชมครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับผม ครับ หลังจากได้ปลามาตัวเดียวก็บ่ตอดย้ายหมองก็บ่กินครับผมน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลย ปลาบ่กินครับจะต้องกลับแล้วครับผม นี่ น้ำขึ้นมาหลาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าว่าลุงแอร์บ้านนาจะพาไปหาหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ มีเซียนเบ็ดมา คนหนึ่ง ครับเซียนเบ็ดมาตีกันก็บ่กิน ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงแอร์บ้านนาด้วยนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ